มันก็ต่ำกว่า ไฟนีสิเป็นสัญลักษณ์แทนจิตวิญญาณของพวกเฮาพร้อมสิจวดยังพวกเฮา านอีหยังนี่ก็งานจัดดอกไม้เลยค่ะมึงขึ้น่าบอกให้เบิร์ว่าเมื่อจัดดอกไม้งานโศกูสัมผัสอีหยังได้บางอย่างคนขิ้งมาเป็นระยะระยะกูบอกไว้ล้วปามึงเมื่อต่อเรื่องสัมผัสได้แมนบอยสับไ้ก็กูเลยมึงหันไปบังอุ้ยสัมพัสมันเย็นจ่อย